สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเคลียร์หน่วยความจำของโทรศัพท์เรานะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้โทรศัพท์นะครับเพราะว่าเราซื้อมาแพงแล้วนะครับ ก็ต้องใช้ฟังก์ชันให้ครบให้คุ้มนะครับ วิธีการเคลียร์หน่วยความจำนี้ก็จะทำให้โทรศัพท์เราไม่ร้อนนะครับ ไม่เปลืองแบตนะครับทำให้โทรศัพท์เราใช้งานไหลลื่นนะครับ ไม่หน่วงไม่หนักนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเขาเรียกอะไรดึงอุปกรณ์นะครับ ดึงเครื่องมือในการลบไฟล์ขยะนะครับ มาไว้หน้าจอนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ เราจะเข้ามา เข้ามาตรงที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงที่การดูแลอุปกรณ์นะครับ เราถึงจะทำการปรับแต่งนะครับ ทีนี้เราจะย้ายตัวนี้นะครับมาไว้ด้านหน้านะครับ จะมาไว้ด้านหน้านะเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ เวลาเราเล่นเสร็จเราก็สามารถเคลียร์ได้เลยนะครับ ซึ่งหน้าจอตรงนี้นะครับ วิธีการดึงออกมานะครับ ผมก็มาแนะนำนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ ว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่เก็บข้อมูลผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิกะไบต์นะครับ แล้วก็หน่วยความจำที่ผม แล้วก็หน่วยความจำผมนะครับ ก็คืออยู่ที่ แปด กิกะไบต์นะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด กิกะไบต์นะครับ ก็คือว่าผมเล่นเข้าแอปเข้าเฟซเข้าอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ มันก็จะสะสมมาเรื่อยนะครับ มันก็จะกลายเป็นไฟล์ขยะนะครับทำให้ความจำผมเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น สี่จุดเจ็ด กิกะไบต์นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็กดตรงแปรงด้านขวามือนะครับ ด้านขวาของหน่วยความจำนะครับ กดตรงแปรงปุ๊บอย่างนี้นะครับ เขาก็จะทำการเคลียร์ไฟล์ขยะ เคลียร์สิ่งสกปรกออกไปนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ สามจุดสี่ กิกะไบต์เองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดึงมาไว้ตรงหน้าจออย่างนี้ครับ เวลาเราเล่นเสร็จนะครับ เราก็สามารถกดเคลียร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ปกติเราก็จะเคลียร์ตรงด้านข้างนี้ด้วยใช่ แต่ว่าครั้งนี้ก็จะพิเศษหน่อยเพิ่มตรงนี้เข้ามานะครับ ก็จะทำให้ง่ายนะครับทำให้โทรศัพท์ของเราไหลลื่นนะครับ วิธีการดึงออกมานะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อนนะครับ ก็ลบออกครับ จากนั้นก็ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ พอเราลบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราลบเสร็จแล้วก็ให้เรากดนี่นะครับ กดแช่ที่หน้าจอนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกคำว่า widget นะครับ widget กดหนึ่งครั้งปุ๊บ นี่นะครับ มันก็จะมี อ่า หัวข้อแต่ละหัวข้อมานะครับ ให้เราเลือกการดูแลอุปกรณ์นะครับ กดปุ๊บนะครับ นี่นะครับ ก็จะเจอชุดนี้ก็ให้เรากดค้างนะครับ ก็ดึงออกมาได้เลยปุ๊บ นี่นะครับ พอดึงมาปุ๊บจะประมาณนี้นะครับ ให้เราทำการปรับตั้งค่านิดหน่อยนะครับโดยการกดจิ้มครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ให้เราทำการกดแช่นะครับ แล้วก็เลือกการตั้งค่านะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ตั้งค่านะครับ มันก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้ มันก็จะดูไม่สบายตานะครับ ตัวนี้เราสามารถกดแช่แล้วก็เลื่อนหาที่วางได้เลยนะครับ ถ้าเกิดทิ้งไว้งี้มันก็จะดูแปลกๆนะครับ ดูไม่สบายตานะครับ ทำการปรับอีกนิดหน่อยนะครับ วิธีทำก็ทำตามนี้นะครับ กดแช่นะครับ ให้ขึ้นการตั้งค่า กดการตั้งค่าปุ๊บนะครับ ตรงนี้เขาจะมีให้เลือกสีขาวสีดำนะครับ มีสีดำสีขาว เราก็เลือกเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับให้เราเลื่อนความสว่างลงมานะครับ ให้เหลือที่ศูนย์นะครับ จะได้เนียนๆนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับปึ๊บประมาณนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ตำแหน่งที่วางเราก็สามารถเลือกวางได้เลยนะครับ ว่าจะวางไว้ตรงไหน วางไว้ตรงข้างบนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลื่อนลงมาไว้ข้างล่างก็ได้นะครับนี่นะครับ ผมก็จะไว้ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเล่นเสร็จก็สามารถกดแปลงตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บนี้นะครับ มันก็จะลบไฟล์ขยะลบหน่วยความจำต่างๆที่เราเล่นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปเนื้อหาประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ